วันนี้วันลอยกระทง มาลอยกระทงกันที่ มอย่างเลยเย่แต่ว่าตอนนี้มันสภาพแบบ ไม่มะเร็งมะเร็ง ให้ดูความอลังการ หนึ่งสองสามสะพานนวรัตน์
ตอนนี้รู้สึกเหมือนหนีตายในไดอารี่ตุ๊ดซี่อะที่ที่อะไรนะ
<laughs>
ที่งานวัดอะที่ยิงปืนอะโอ้
อ๋อ เออเออเออ เออ มันวุ่นวายอ่ะ พอมัน
จริงๆโคมอ่ะลอยคือแบบนะ
มันดู ย้ายมาท่าแพค่ะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้เป็นสมรภูมิรบ
เป็นสงครามโลกครั้งที่สอง
ใช่ไหม สวยนะ
ผู้ครองตำแหน่งนี้อีกหนึ่งปีต่อจากคุณน็อตไปก็คือหมายเลข หมายเลข เก้าค่ะ
ออฟฟิศวันนี้
길거리를 걷다 보면
ภูมิวันนี้เราไปไหนกัน
วันนี้เราจะไปทำแลบกัน
ทำอะไรคะ
ทำแลบ แลบอะไรวะ
แลบยาฉีด ยาฉีดก็พอ ตอนนี้ยังไม่รู้ชื่อสารเลย วิตามินซีป่ะใช่
เออวิตามินซี
วิตามินซี ครั้งแรก หัวฉันไม่ไหวแล้ว ใส่ชุดอะไรอยู่
ยกมือครับ ดูมาแล้วดูมาแล้ว ใครยังไม่ได้ดูยกมือครับ ละลายสารเพราะว่าพี่เมย์ชั่งเอาไว้ให้หมดแล้วนะครับก็ละลาย
나도 한때는 그이의 손을 잡고 내가 온 세상 주인공이 된 듯 꽃송이의 꽃잎 하나하나까지 모두 날 위해 피어났지. 올림픽대로 뚝섬 유원지 서촌 골목골목 예쁜 식당 나를 휘청거리게 만든 추억 같은.
แล้วก็แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใส่ไปได้เยอะๆเลยค่ะ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่เต็มฟาร์มอยู่แล้ว
โอ๊ะออก โอ้ยอยากเห็นเพื่อนๆบ้างอ่ะดูเหงาอ่ะ ทุกคน ธนภูมิ ปีน เออว่าความเข้มข้นเท่าไหร่
อ้าลืม
เขียนเขียนมาตรงนี้
อันนี้ก็จะเป็นไฟเป็น flame atomizer นะคะ ทีนี้ถ้าเราดูเนี้ยเราจะเห็นว่าไฟมันมีทั้งหมดกี่โซน
สาม
สามโซนใช่ไหม ซึ่งโซนแรกข้างล่างสุดที่เป็นสีฟ้านะคะ มันจะเป็นโซนที่เรียกว่า primary combustion zone เป็นโซนที่เผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะคะ นะคะ ทีนี้เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูนะ อันนี้เป็นสีฟ้าอยู่ใช่ไหม แต่พอเราใส่น้ำไป มันจะกลายเป็นสีส้ม นะคะ
และชั่วโมง
ของเราทำจริงๆบอกว่าวันจันทร์มาแลบนะ
มีคนบ่น หนึ่งคนและสองคน
น้องศูนย์สี่ศูนย์ก็
ไปแล้ว
มาสิพรุ่งนี้มา ฉันจะแกล้งเธอ เธอจะเป็นดาราในช่องฉัน
โอเค ดาราเบอร์ใหญ่
จริงเหรอ สนใจไหม สนใจมาเป็นดาราห้องเอยช่องเรา
ขอเปอร์เซ็นต์ใน YouTube ด้วย
หวังว่าเมื่อเสร็จสิ้นแลบแล้วเราจะได้ตามวัตถุประสงค์ได้ทบทวนได้เรียนรู้นะคะ เรื่องของผลิตภัณฑ์นะแล้วก็ดูซิว่าแต่ละผลิตภัณฑ์ นะจะใช้กับพยาธิอะไรได้บ้าง ในขนาดเท่าไหร่ เนาะอันนี้จากการทบทวนด้วยตัวเอง โดยมีอาจารย์มีใบงานให้ทำนะคะ
ไม่ต้องทำไอ้นั่นวิดีโอ
ใช่ ตอนนี้เรากำลังเรียนปีอยู่นะคะ แล้วก็อันนี้คือยาอะไรคะพี่ตั้งใจ
อะไรเนี่ยเวอร์เวอร์มิกไซนะคะ เป็นยา
ยาอะไรนะ ประกอบด้วยแอลเบนดาโซล สองร้อย มิลลิกรัม สำหรับรักษาโรคพยาธิลำไส้หลายชนิด อ๋อ เป็นยาควบคุม ใช่ปะ
ใช่
เป็นยาแบบ เออพยาธิตัวตืด พยาธิใบไม้ ตับ พยาธิตัวกลม ข้อห้ามใช้ ห้ามใช้คนที่แพ้ยานี้ กับเด็กอายุต่ำกว่า สอง ปี
อืมระวัง
อาการไม่พึงประสงค์มีปวดหัว เวียนหัว ความดันเพิ่ม โรคหมุน มีหนึ่งใจ มาใหม่แล้วเหรอ มาใหม่อีกหนึ่งอัน รู้สึกเราดังที่สุดในนี้แล้ว เพื่อนๆคืนเครงหน่อยกัน ว่าไงคะ คุณริวว่าไงนะคะ อุ้ยปีหน้านะ รอปิดเทอมก่อนค่อยตัด เรียนก็ต้องเรียน
ช่วงนี้ได้ทานอะไรสุกๆดิบๆไหมครับ
สุกๆดิบๆหรอ อืม ไม่นะไม่คนไม่เป็นคนกินปลาดิบเนื้อดิบอะไรอย่างเงี้ยไม่กินนะคะ
อ๋อ ไม่ค่อยกินของดิบใช่ไหมครับ โอเคครับอ่าปัจจุบันประกอบอาชีพอะไรครับ
ก็ทำงานออฟฟิศค่ะ
อ๋อทำงานออฟฟิศใช่ไหมครับอืมโอเคครับ แล้วได้เคยทานยาถ่ายพยาธิอะไรมาก่อนหน้านี้ไหมครับ
อืมเคยทานเมื่อหลายปีแล้ว
อ๋อ
ว่าตัวไหน
โอเคครับ ทานมานานแล้วเนาะโอเคครับ
ค่ะ ก็มาประมาณเนี้ยค่ะบอกว่า
อ่างั้นเดี๋ยวเภสัชจะจ่ายยาไปเพื่อถ่ายพยาธิทั่วไปก่อนนะครับ ก็จะจ่ายยาตัวนี้เนาะเป็นอัลเบนดาโซลนะครับ ก็จะให้กิน หนึ่ง เม็ด single dose นะครับ สาม วันติดต่อกันนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งคือพาซิควอนเทลนะครับ ก็จะให้กิน สาม ครั้งต่อวันนะครับ และติดต่อกัน สอง วันนะครับ
วิวสวยมาก
หญ้าคะน้าเรานี่มันเขียวสม่ำเสมอจริงๆนะ
จริง เนาะ
คิดถึงสมัยแบบ
<laughs> ทำไมล่ะ
ยังมีเวลาทำกิจกรรมตรงนี้
<laughs> จริง
ตอนนี้คือมาแลบเท่านั้นน่ะ
ก็คือแบบทั้งทั้งลีดใช่ไหมลีดแล้วก็
เออ ก็ปีหนึ่งอะทำอะไรก็มายืนกันตรงเนี้ย
บูม
จริง อุ้ยหญ้ามันเขียวขนาดนี้ได้ไง
บุคคลผู้ยังทำงานไม่เสร็จ
มากินคุณภาพ
มาแล้ว
ยังไม่เสร็จอ่ะ
เขารอเธออยู่อะ
ขอฟอโดนแน่
เออ
จริงๆก็ทำมาก่อนแต่ก็ไม่เสร็จอยู่ดี โคตรกินพลังงานเลยอ่ะ คือแบบทำขนาดทำก่อน
ส่งภายในห้าโมงนี้ ใช่ไหม ทันหรือไม่โหวตกันค่ะ หนึ่งทัน
โหวตกับมึงตอนนี้
ไม่มี ต้องโหวตเอง ทัน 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 โอเค ไม่โหวตแล้ว
하루 단 하루만 기회가 온다면 죽을 힘을 다해 빛나리.